ดาวิดนักรบผู้ยิ่งใหญ่ สองซามูเอลบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ แปด ถึงข้อ สิบเจ็ด ในยุคของดาวิดและซาโลมอน อิสราเอลมีกองทัพที่แข็งแกร่ง ซึ่งไม่เป็นสองรองใครในประเทศใดๆ ตอนจบของพระธรรมหนึ่งซามูเอล พูดถึงกองทัพอันยิ่งใหญ่ของดาวิด และบอกชื่อนักรบผู้แข็งแกร่งที่สุด สามสิบ คน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชื่อของนักรบทั้งสามในหมู่พวกเขามีรายละเอียดเขียนไว้ วีรบุรุษคนแรกคือ โยเซฟ บัตเชเบต เก่งในการสู้รบในคราวเดียว เขาฆ่า แปดร้อย คนเพียงลำพัง วีรบุรุษคนที่สองคือ เอเลอาซา ท่านได้ลุกขึ้นฆ่าฟันพวกฟิลิสเตีย จนมือของท่านเป็นเหน็บแข็งติดดาบ มือของเขาอาจถูกมัดไว้กับดาบ และอาจดูเหมือนมือของเขาและดาบเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่ชาวอิสราเอลต้องทำคือ ทำตามเอเลอาซาและปล้นข้าวของจากศัตรู วีรบุรุษคนที่สามคือ ชัมมา ท่านยึดมั่นอยู่ท่ามกลางพื้นดินผืนนั้น ที่ประชาชนของเขาได้เพาะปลูก เมื่อกองทัพฟิลิสเตียปรากฏตัวขึ้น เมื่อคนอิสราเอลเตรียมเก็บเกี่ยว เขารักษาทุ่ง เมื่อกองทัพอิสราเอลทั้งหมดหนีไป พระคัมภีร์บอกเล่าเรื่องราวซึ่งแสดงให้เราเห็นว่า นักรบผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามคนนี้ อุทิศตนเพื่อดาวิดเพียงใด เมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าว ทหารฟิลิสเตียตั้งค่ายและโจมตีเบธเลเฮม บ้านเกิดของดาวิด เพื่อขโมยเมล็ดพืชของพวกเขา ครั้งนั้น ดาวิดอยู่ที่ถ้ำอดุลลัม ย้อนกลับไป ในอิสราเอลมีสภาพอากาศสองแบบ มีฤดูฝนและฤดูแล้ง ช่วงฤดูแล้งเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ดังนั้นน้ำจึงหายากและมีค่า ดาวิดกำลังคิดถึงน้ำที่ไม่เคยแห้งภายในประตูเมืองเบธเลเฮม บ้านเกิดของเขา เขาถามว่า ใครหนอจะส่งน้ำจากบ่อที่เบธเลเฮม ซึ่งอยู่ข้างประตูเมืองมาให้เราดื่มได้ กองทัพทหารฟิลิสเตียอยู่ที่เบธเลเฮม จึงไม่มีใครเข้าไปได้ ดาวิดไม่เคยขอให้นักรบของเขาทำอะไรที่อันตราย เท่ากับเข้าไปในกองทัพทหารฟิลิสเตียและเอาน้ำมาให้เขา แต่นักรบทั้งสามก็ยอมรับคำพูดของดาวิด เป็นคำสั่งของพวกเขา พวกเขาวิ่งไปที่เบธเลเฮม ที่ซึ่งกองทัพฟิลิสเตียตั้งค่ายอยู่ ทหารฟิลิสเตียเห็นนักรบทั้งสามกำลังโจมตีพวกเขาด้วยกำลังมหาศาล และสิ่งนี้ทำให้เขากลัวอย่างมาก ทหารผ่านค่ายของฟิลิสเตียไปทันที ตักน้ำจากบ่อน้ำใกล้ประตูเมืองเบธเลเฮม และนำมาถวายแก่ดาวิด ดาวิดรู้สึกประทับใจเมื่อได้รับน้ำ และเขาก็เสียใจ ดาวิดไม่รู้ว่าต้องทำอะไร จึงอธิษฐานต่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าจะกล้าดื่มน้ำนี้ได้อย่างไร เลือดของบุรุษที่เสี่ยงชีวิตมิใช่หรือ ดาวิดคิดว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะดื่มมัน ต่อหน้าพระเจ้า ดาวิดเทน้ำที่แสดงถึงความภักดีและความกล้าหาญของนักรบทั้งสาม สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ดาวิดไม่ได้คิดว่านักรบผู้กล้าหาญและภักดีเป็นเพียงเครื่องมือในการต่อสู้เพื่อตัวของเขาเอง พระองค์ทรงห่วงใยพวกเขาและรู้สึกขอบคุณต่อพวกเขา และพระองค์เชื่อว่าความกล้าหาญและความภักดีของพวกเขามาจากพระเจ้า คุณคิดอย่างไรกับเรื่องทั้งหมดนี้ คุณไม่คิดหรือว่าความคิดของดาวิดเกี่ยวกับนักรบของเขาคือ สิ่งที่ทำให้ประเทศของดาวิดเป็นประเทศที่เข้มแข็ง